โอเคโอเคครับวันนี้เราก็จะมา เอ่อทำการแต่งรอก เอ่อเพิ่มคลิกเสียงนะครับของรอก เอ่อเบสอาร์บูนะครับรุ่นเก่าน่าจะเก่ามากเป็นสิบปีนะครับแต่ว่ายังใช้อยู่แล้วก็จริงๆคือมัน มันไม่มีเสียงนะครับมันเป็นรุ่น อาร์บูนะครับ Tpro Tpro สามพันหกร้อย ซี นะครับ นะครับก็เป็น รอกรุ่นที่แบบว่าออกมานานแล้วนะครับทีนี้ผมก็ยังใช้อยู่ก็ดูมันก็ยังสวยอยู่นะครับ ก็ได้เปลี่ยนแขนไปแล้วเนื่องจากว่าน็อบ มันเปื่อยไปแล้วนะครับผมก็เลยเปลี่ยนแขนอันนี้นะครับ แต่จริงๆก็คือข้อเสียมันสำหรับผมนี่คือมันดันเป็นหมุนขวานะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำการแกะเลยครับเพื่อจะทำการ ใส่เสียง ปลาลากนะครับเสียงปลาลากนี่ก็คือนะครับผมก็ซื้อเสียงปลาลากของรุ่น เอ่อโอโมโตะ โอโมโตะนะครับ คลิกด้านขวานะครับมา มาเป็นอะไหล่สำหรับลองเปลี่ยนนะครับข้างในก็ที่ให้มานะครับก็จะมี เอ่อมี แหวนที่สำหรับ ล็อกเพลานะครับแล้วก็มีผ้าเบรก เอช ร้อย สามชิ้นนะครับ มี ตัวเขี้ยวคลิกเสียงนะครับตัวแผ่นกรีดเสียงนะครับ ผ้าเบรก มาให้สาม สามชิ้นครับในชุดในราคาสองร้อยแปดสิบกว่าบาทครับจาก จากแอปสีส้มนะครับ เอ่อเหตุที่เลือกโปรโมโต้นี่ก็เพราะว่าผมเคยลองเปิด มาเพื่อจะแต่งผ้าเบรกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วัดข้างในจานเบรก พอเส้นผ่านศูนย์กลางวงในของเฟืองที่ใส่ผ้าเบรกเนี่ยมันประมาณยี่สิบสองมิลซึ่งมันเท่ากับโอโมโตะนี่พอดีครับ ผมก็เลยลองซื้อมาเพื่อจะลอง ใส่ดูนะครับก็ยังไม่เคยใส่เหมือนกันเราก็เดี๋ยวลองใส่ไปพร้อมกันครับดูว่าจะใส่ได้ไหม แล้วเสียงจะออกมาเป็นยังไงนะครับโอเคเริ่มมันเลยดีกว่า ผมก็เริ่มถอดก่อนครับ ต้องแยก ให้เป็นทางทางไปครับ จะได้รู้ว่าไปทางไหนได้บ้าง โอเคเหตุที่ผมเอาเอากระดาษชำระมานะครับก็คือเวลาเราไข แล้วมันเกิดตกเกิดอะไรเนี่ย ก็คือมันจะได้ ไม่กระเด็นหายนะครับ ตอนนี้ตอนนี้มันจะมี จริงๆมีปิ้นล็อกอยู่นะครับแต่ว่า เนื่องจากของเดิมนี่มันหายไปแล้วนะครับผมก็ ใช้แหวน ใช้ลวดสแตนเลสมาโค้งเพื่อกันตัวนี้มันหลุนนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันก็ยัง เข้าออกได้แบบ ค่อนข้างจะฟรีครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ แยกไปนะครับ ก็ทำการไขตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ยุ่งกับตัวนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคก็ไขออก โอเคครับ เราก็จะทำการถอดฝานี่นะครับเราจะ ถอดจากฝานี่ ข้างเดียวนะครับเพราะว่า ข้างหนึ่งเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ ถอดออกมาแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น เป็นตัวรอกนะครับข้างนี้ก็ค่อนข้างเบาครับ แต่น้ำหนักที่เยอะส่วนใหญ่จะมาจากข้างนี้นะครับ ก็มีสปูลนะครับอันนี้สปูลเนี่ย เป็นรอกรุ่นเก่าที่เทคโนโลยีเป็นแบบนี้นะครับผมก็ ดีไม่ดีก็ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมถอดสปูลมันรู้สึกว่ามันจะติดกับไอตัว ฝานี้นะครับเดี๋ยวลองถอด ค่อยถอดนะครับจะเอา ชุดเบรกออกมาทำการ modify นะครับ รุ่นเก่าก็จะมี ฝา สำหรับล็อก แกนสปูลนะครับเราต้อง ถอดตรงนี้ครับดันมาข้างๆนิดนึงนะครับแล้วก็เอาออกนะครับ ใส่ไว้กัน กันหลงนะครับ ก็สามารถจะ ถอดสปูลออกได้นะครับข้างในก็มีเม็ดหน่วงอยู่สองเม็ดนะครับ ผมก็เคยใช้โดยการเอาเม็ดหน่วงออกนะครับแต่ว่าก็ตียากพอสมควรนะ คือต้องต้องดูต้องตีแล้วก็ต้องคุมมันตลอดนะก็เลยเอาใส่ไว้เหมือนเดิมครับ อาจจะทำระยะได้น้อยลงนิดนึงแต่ก็ แลกกับการที่ไม่ต้องหงุดหงิดตลอดเวลาในการตีนะครับ ก็ ไขอันนี้ก่อนครับ ตัวยึด รอกรุ่นเก่านี่ก็ต้องระวังนิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหัว ให้ให้มันให้มันดูใหญ่กว่าเดิมหน่อยครับจะได้ตึงนะครับ มีน็อตสามตัวนะครับดูให้เรียบร้อย ยึดแป้นชุดนี้ไว้ด้วยน็อตสามตัวนะครับ ขนาดเท่าๆกันก็โอเคอยู่ครับ ผมก็จะถอดชุดที่ เป็นลูกปืนกันกลับนะครับไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ เรามุ่งเน้นแต่ การแต่งเบรกอย่างเดียวนะครับ เราลองถอดดูครับ ก็เป็นฝา ครอบของมันนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอาเครื่องวางก่อนนะครับ เนื่องจากว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันครับ ผมก็จะถอดอันนี้ออกมาเลยครับไม่แน่ใจว่าเท่ากันหรือเปล่าลองดูก่อน นี่มีผ้าเบรก เป็นผ้าเบรกเดิมของอาบูครับที่เป็นอ่าเป็นคล้ายๆเทฟลอนสีดำๆนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคยี่สิบสองมิลเหมือนกันครับ นะครับเป็นมือที่ เข้าไปใส่พอดีนะครับ ครับผม จริงๆก็วัดมาแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อความมั่นใจ เดี๋ยวนะครับ โอเคเคี่ยวใส่กันได้นะครับ ดูเหมือนมันจะเล็กนะแต่ว่าโอเคก็ใส่กันได้ ครับผม อันนี้ผมก็ค่อยๆถอดทีละชิ้นนะครับ ถอดตัวแผ่นเบรกออกมาเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็น จานเป็นเฟือง เฟืองพลาสติกนะครับ ไม่มีแผ่นเบรก ครับแล้วก็มีมีเป็นสลักยึดกันนะครับสำหรับรุ่นนี้โอเคผม ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็มาทำการ ถอดเฉพาะตัวเบรกนะครับ ตัวเบรกผ้าเบรก ผ้าเบรกของเขามีสามชิ้นนะครับ ตอนนี้เรามานะครับ ก็พอดีกลับมาเมมเต็มแล้วก็แบตหมดนะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับก็โอเคหลังจากล้างกลับมาแล้วนะครับก็ เราก็จะมาเริ่มทำการใส่นะครับ ผมก็ใส่คืนตั้งแต่จังหวะแรกนะครับก็คือ มีนะครับ ผ้าเบรกนะครับ ตัวกรีดเสียง นะครับ แล้วก็ ผ้าเบรกนะครับตอนแรกที่ต้องใส่ผ้าเบรกเล็กเนี่ยคือเพื่อจะให้ไอ้ตรงร่องฟันกรีดเสียงเนี่ย มันไอ้ผ้าเบรกมันไม่มาบังนะครับจะสังเกตดูผ้าเบรกไม่มาบังนะครับเพื่อให้มันอยู่เพื่อให้มันกรีดเสียงแล้วเสียงดังนะครับ ผมก็ใส่แผ่นกรีดเสียง นะครับ หลังจากที่มันไม่บังแล้วเนี่ยนะครับผมก็ ใส่ ผ้าเบรกแผ่นใหญ่เลยนะครับก็ครบสามแผ่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการ ใส่ชุด ตัวฝาครอบอันนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวเราต้องค่อยๆขยับ ใส่เข้าไปใน ในตัว ในตัวชุดนี้นะครับเมื่อกี้มันอาจจะ มีตัวสลับ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับผมว่าบอกวิธีการใส่เสร็จแล้วผมเอาออกนะครับแล้วก็ อันดับแรกเลยคือผมใส่ ตัว นี้เข้าไปก่อนนะครับ โอเคที่มันที่ถอดมาเมื่อกี้นะครับ โอเคมันล็อกกันอยู่แล้วนะครับผมว่า ใส่วางเข้าไปในชุด นะครับแล้วก็ตรวจสอบดูนะครับว่ามันเข้าดีไม่เข้าดีนะครับ อ่าโอเคอย่างนี้เข้าแล้วครับ นะครับผมก็จะเริ่มทำแบบบักกี้นี้นะครับ นะครับก็อันดับแรกแล้วครับผมใส่ ผ้าเบรก เข้าไปหนึ่งชุดเข้าไปหนึ่งแผ่นนะครับ ตามด้วยแผ่น เฟืองกรีดเสียงนะครับ ซึ่งมันจะล็อกของมันอยู่นะครับ แล้วก็ผ้าเบรกแผ่นเล็กนะครับ ในชุดมันมีมาให้สามแผ่นที่ที่คุยกันไว้ทีแรกนะครับ ใส่ตัว ล็อก ร้อยนะครับ จริงๆแล้วต้องดัด ดัดให้เป็นทางนี้นะครับ ให้เป็นทางนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย หมุนเขี้ยวไปอย่างอย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆออกมาเนี่ยต้อง ถ้ามีรอกรุ่นเดียวกันเขาต้องดัดทางนี้นะครับเพราะว่า เนื่องจากวันก่อนผมทำรอกมิ้นหยางนะครับ ระบบการล็อกไม่เหมือนกันนะครับมันก็ทำให้ สับสนนะครับ โอเคตอนนี้ผมใส่ ลองดูอีกทีครับ ใส่ให้ดีๆก่อนนะแบบนี้ โอเค เขี่ยสักนิดนึง เนื่องจากดัดดัดมันสูงไปหน่อยครับ โอเคนะครับ ให้ตรงร่องนะครับ ใส่ไปเลย โอเคครับ นี่ก็มาใส่กับตรงนี้ ครับ โอเคตรงแล้วโอเคครับเป็นครับ ค่อยๆค่อยๆใส่ครับมัน อ่าลงครับ โอเคครับเรียบร้อยลงแล้ว นะครับเราก็ลองเอาใหม่อีกทีนะครับ ชนกล้องได้ครับโอเคครับเนื่องจากเอากล้อง ทำอยู่บนมือเนี่ยนะครับมันก็เลย สะกิดกันนิดหน่อยนะครับ ก็ใส่สตาร์เบรกนะครับ โอเคครับอันนี้ผมก็จะลองใส่ กับตัว กับตัวรอกนี่นะครับ หมุนหมุนให้เฟืองจังหวะอ่าเฟืองเฟืองจับจังหวะแล้วมันจะตกลงไปเข้าร่องไปเองนะครับ โอเคครับ หมุนไม่ไปเหมือนกันครับเดี๋ยวนะ ต้องค่อยๆนะครับ ถ้าไม่ใจร้อนนะครับ หมุนไม่ไปเลยเดี๋ยวนะครับ ต้องมีอะไรผิดพลาดกันอีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวถอดใหม่อีกทีนะครับ อืมตอนนี้หมุนไม่ไปครับ กดไม่ได้ ไม่รู้ว่าติดอะไรเหมือนกันครับเดี๋ยวนะครับ มันฝืดแล้ว โอเคครับเป็นไงครับโอ้โหโอเคครับ โอเคครับ กดฟรีตะปูแล้วลื่นเหมือนเดิมนะครับ เบรกก็ โอเคครับเบรกใช้ได้นะครับ โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวผม นะครับลองไขน็อตเพิ่มนิดนึงเพื่อจะให้มันเข้าไป อยู่ตัวเลยนะครับโอเคแน่น แน่น แน่นโอเคครับ จริงๆตัวนี้ครับมัน มันเป็น มันจะต้องใช้มือไขนะครับแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเรา ใช้ไขควงแต่งเข้าไปนิดนึงครับเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวจะ หลุดกลางทางนะครับเวลาใช้งาน เป็นรอกที่ ต้องบอกตรงว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ กลายมาหมุนใช้รอกหมุนซ้ายบ่อยๆกลายมาเป็นถนัดซ้ายแล้วนะครับก็เลย โอเคครับหมุนลื่นปกติ เอาเบรกเบรกแน่นครับ เดิมรอกรุ่นนี้ก็เบรกแน่นอยู่นะครับตอนนี้พอมาระบบนี้ก็โอเคเนื่องจากสปริงกดเบรกดีครับ ผมจะสังเกตว่ารอก รุ่นใหม่ๆถ้าเกิดเราไปใช้งานแล้ว เกิดอาการเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับ เราจะอาจจะต้องลองแทนที่จะใช้ชิมลองครับต้องลองดูที่ตัว สปริงที่มันเป็นแหวนฝาซีกครับสองตัว ว่ามัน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 บี้บางทีเราเราไขมันไม่แน่นแล้วเราเร่งเร่งเร่งมันจนมันบี้ครับ เราต้องไปทำดัดตัวนั้นให้มันกลับมาโค้งเหมือนเดิมครับ มันก็จะทำให้เป็นแรงกดสปริงมันดีขึ้นเท่าเดิมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวนะ ตรงไหมโอเคตรงแล้ว ต้อง ใส่เข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะครับ โอเคครับ เสียงดังฟังชัดครับตอนนี้ โอเคเลย ครับตอนนี้เราก็จะต้องใส่ตัว ฟรีสปูลนี่นะครับ เพื่อความ แน่นอนนะครับเราแกะมาใส่ดีกว่าครับกดสามารถกดได้ครับแต่ว่า เดี๋ยวเผื่อเขี้ยวมันหักครับมันไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าเก่ามากแล้วครับ โอเคครับ ปรับลงนะครับ ลองคลิกคลิกดูครับ ตัดคอนสปูลนะโอเคไปนิดนึงครับ โอเคนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับ ABU Tpro สามพันหกร้อย ซี นะครับ แต่งเสียงปาล่าครับ อ๋อตอนนี้ก็